เผื่อคุณนึกภาพไม่ออก บางท่านอาจจะนึกภาพออกแล้วนะฮะก็อันนี้เบิกวัตถุดิบก็เครดิตวัตถุดิบ เดบิตค่าใช้จ่ายการผลิต มันก็เลยเป็นการนี้ส่วนค่าแรงก็จะเครดิตด้วย ค่าแรง และเดบิตด้วยค่าใช้จ่ายการผลิต เป็นแบบนี้ ในค่าใช้จ่ายการผลิตมีอีกตัวหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายอื่นในโรงงานเช่น ค่าใช้จ่ายอื่นในโรงงานนะฮะเช่น คุณจ่ายค่าน้ำค่าไฟในโรงงาน เวลาคุณจ่ายค่าน้ำค่าไฟในโรงงานนะ คุณจะเดบิตด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ โรงงาน และเครดิตด้วยเงินสดสมมติเป็นอย่างนี้ คุณจะจ่ายค่าอะไรครับในโรงงานอีก ค่าซ่อมแซมแล้วกันนะค่าซ่อมแซม ค่าซ่อมแซม เครื่องจักรมันก็อยู่ในโรงงาน แล้วคุณก็จะเครดิตเงินสด คุณคิดค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรในโรงงานคุณก็จะเดบิต ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร เครดิตด้วยค่าเสื่อมราคาสะสม เครื่องจักร เป็นอย่างนี้ นะคราวนี้พอลงอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะมีคำถามสงสัยว่าอ้าว ที่พูดผ่านมานี่ลงด้วยคำว่าค่าใช้จ่ายผลิตนี่ แล้วมันก็วิ่งไปที่ตัวนี้ถูกไหมฮะ คราวนี้สิ่งที่คุณจะต้องรู้อีกก็คือว่า ถ้ามันเป็นค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามซึ่งเราเรียกว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งเราเรียกว่า ค่าใช้จ่ายอื่นๆในโรงงาน ถ้าเป็นอย่างนี้นะเราจะ ไม่ลงด้วยชื่อนี้ ขาด้านเดบิตเราจะไม่ลงชื่อนี้เราจะลงด้วยคำว่าค่าใช้จ่าย การผลิตขาด้านเดบิตนะตัวนี้ก็ลงว่า ค่าใช้จ่าย การผลิต ตัวนี้ก็ลงด้วยค่าใช้จ่ายผลิต อันนี้มันคือหลักการของการบัญชีต้นทุนเลยนะครับชื่อที่เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆเราจะไม่ลงชื่อของมันตรงๆแต่เราจะใช้คำว่าค่าใช้จ่ายการผลิต ถ้ามันเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วแปลว่า คุณก็รู้แล้วว่า เมื่อมันลงคำว่าค่าใช้จ่ายด้านเดบิตอย่างนี้ นี่มันก็ต้องวิ่งมาใช่ไหม ผมเรียกว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆเป็นอย่างนี้ที่มาของมัน นะสมมติบางท่านยังไม่รู้เนี่ยรู้ไว้เลยว่าขาด้านเดบิตเปลี่ยนเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตหมดเลยถ้าเป็นค่าใช้จ่ายในโรงงาน แล้วพอมันเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตมันก็วิ่งมาที่ GL ของค่าใช้จ่ายการผลิต